เดี๋ยวมาดูแนวทางหวยหุ้นนะครับของวัน อังคาร 5 ตุลาคมนะครับ เริ่มที่ชุดของนิเคอินะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook นี่คือผมจะลงแบ่งปันกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ลงให้ทั้ง 5 ชุดแหละครับ ส่วนถ้าที่อยากจะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับค่าสมาชิกครั้งเดียว 1,000 บาทตลอดชีพครับ ตามกันตลอดไปนะครับ นิเคอิของวันอังคารนะครับ 5 ตุลาครับเลข 2 ตัวบนนะครับเลขชุดที่ 6 นะครับ เลข 81 นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 81 บวก 24 ได้ 05 นะครับ 81 ลบ 24 ได้ 57 นะครับ คือกดตั้งแต่ 57 58 ครับไล่ไปถึง 80 81 82 ไล่ไป 99 00 01 เราจะไปถึง 04 05 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ 81 นะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะกดครบหรือว่าจะเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ 81 นะครับ ก็มันมี 2 รอบนะครับ เช้าจะบ่ายนะครับ เช้าถูกเคยหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลนิเคอิกันนะครับ ส่วนของ จีนยังหยุดอยู่นะครับ ก็ข้ามมาฮั่งเส็งนะครับ 5 ตุลาวันอังคารเหมือนกันนะครับ เลขชุดที่6คือเลข 70 นะครับ ลดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 4647 นะครับ ไล่ไป 69 70 71 ไล่ไปถึง 93 94 นะครับ วิธีเล่นทุกอย่างก็เหมือนนิเคอินะครับ นี่ครับเลข 70 นะครับ ต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นชุดของ 2 ตัวล่างนะครับ จะเป็นเลข 19 นะครับ ก็คือรูดตั้งแต่ 9596 ไล่ไป 99 00 01 ไล่ไปถึง 18 19 20 จนไปถึง 4243 นะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ ชุดสุดท้ายจะเป็น หุ้นรอบบ่ายนะครับ แต่หุ้นรอบบ่ายเนื่องจากจีนสัปดาห์นี้จีนอยู่ถึงวันพฤหัสนะครับ บางท่านจะเล่นหรือว่าจะหยุดก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันจะขาดไปรอบนึงนะครับ มันจะขาดตรงกลางไปนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันอังคารนะครับจะเป็นเลข 69 นะครับ มีแค่นิเคกับห้างบ่ายนะครับ ก็รูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 4546 ไล่ไปถึง 68 69 70 ไล่ไป 9293 นะครับ มันจะขาดจีนไปนะครับ เพราะจีนปิดอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของวันอังคารนะครับ